เรากลับมาอยู่ในเกม WorldBox God Simulator นะครับ กับ Mod One Piece ผลปีศาจต่างๆนะฮะ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมลืมไปว่าเกมนี้มันมีฟังก์ชันที่เราสามารถโปรยความสามารถลงมาได้ เราจะเลือกมาแค่ 4 อันก่อนละกัน อันดับแรกคือโปรยคนลงมาก่อนครับ <laughs> อ่ะมาเลย มาเยอะๆ ปลุกคนมาเยอะๆก่อน อ่ะโอเค เรียบร้อย ต่อไปก็ผลฮะ โซนซ้ายมือบนจะเป็นผลเมละเมละนะฮะ ผลเมละเมละก็ผลไฟนะครับ มีความสามารถเรื่องไฟง่ายๆเลย แล้วก็ทนต่อไฟนะครับ ผลเมละเมละ โซนซ้ายมือบน อย่าลืมแล้วกัน เดี๋ยวผมลืม ปรับขนาดหน่อย นะฮะ ลากมาให้หมดเลย <laughs> นี่ spawn fruit spawn fruit นี่มันคือยุคสมัยของโจรสลัด เอาละหมู่บ้านแรกผ่านไปต่อไป หมู่บ้านด้านขวามือบนนะครับ จะเป็นผลโยมิโยมิ เป็นผล life สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ากี่ครั้งนะ อาจจะได้แค่ครั้งเดียวหรือเปล่าไม่รู้ ผลโยมิโยมิ ความสามารถการต่อสู้เหมือนเดิม แต่ว่าเขาชุบชีวิตได้ ซ้ายมือล่างนะครับ เป็นผลกุละกุละนะฮะ ผลนี้มีความสามารถในการทำแผ่นดินไหวนะครับ โจมตีด้วยแผ่นดินไหว เดี๋ยวเราลองเช็คดูอีกรอบนะฮะว่าผลที่ส่งไปเนี่ยตามนั้นหรือเปล่านะครับ โปรยลงไป ด้านขวามือล่างอันนี้อาจจะ OP นะ เพราะว่าเป็นผลบาลิบาลินะครับ จะมี barrier รอบตัว ไม่มีอะไรสามารถทำลายมันได้นะฮะ บาลิบาลิ จะทำลายได้หรือไม่ อาจจะมีบางคนที่ได้รับ2ผลนะ เพราะว่าอาจจะก้ำกึ่งกัน แต่ก็ไม่เป็นไร มีจำนวนน้อย เอาละฮะ ต่อไป เราจะมาเช็คดูว่าที่โปรยลงไปนั้น ถึงคนไหม นี่ฮะ เมละเมละผลไฟนะครับ ถูกต้อง ระเบิดแล้ว ระเบิดแล้ว สู้กันแล้วเหรอ อ๋อแผ่นดินไหว <laughs> เดี๋ยวพี่ใจเย็น พี่ใจเย็นแป๊บหนึ่งโอ้บุกกันแล้วอะ บู๊กันเร็วมากเดี๋ยวนะ กดดูก่อน นี่กุละกุละฮะแผ่นดินไหวแล้วก็ ขวามือคือบาลิบาลิใช่ไหม โอ้บวกกันเร็วมากเลย กุละกุละแล้วบาลิบาลิล่ะเออนี่ บาลิบาลินะฮะส่วนขวามือบน ตรงนี้ เป็นผลโยมิโยมินะฮะชุบชีวิตได้ เอาละครับทีนี้ก็มาดูว่าจะสร้างบ้านกันทันไหม มาถึงก็บวกกันเลย เอาบวกอีกแล้วข้างล่างตรงนี้แผ่นดินไหว ดูเหมือนความสามารถแผ่นดินไหวจะ OP นะอันนี้อะไรเนี่ยสู้กันธรรมดาอ้าวเรียบร้อยอ๋อ มนุษย์ขนมปังไม่เกี่ยวและแผ่นดินไหวคือไม่ได้สู้กับคนใช่ไหมเนี่ยน่าจะสู้กับ monster นะฮะ อาจจะมี monster มาแต่คนไม่ได้สู้กันเลย เหมือนจะไม่ได้สู้กันเลย เอาล่ะคนกระจายกันไปเพราะว่าไม่มีแนวกั้นของกำแพงฮะ นี่เอาอีกแล้ว สู้กับปีศาจจริงด้วย ใช้ความสามารถเลยนะฮะแผ่นดินไหวสู้กับปีศาจ เราจะข้ามเวลาไปอย่างรวดเร็ว คูณ5ไป ให้เขาสร้างเมืองกันไปก่อน อาจจะยังไม่พร้อมบวกข้างล่างนี่เอาอีกแล้ว ตุมตามตุมตามตลอด สู้กับ monster นะฮะไม่ได้สู้กันเอง เอาละพวกนายได้เวลาสู้กันแล้ว ได้เวลาบวกกันแล้วสู้กันเลย เริ่มให้ประกาศสงครามกันแล้วโอ้มียักษ์มาตรงนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้โหระเบิดกุละกุละแต่ทำไมติดไฟ <laughs> แผ่นดินไหวไม่ใช่เหรอโอ้ what โอ้นี่ของใครเนี่ย โอ้อันนี้เท่มากของใคร ถ้ามังกรเมื่อกี้ของใคร อ๋อเดินหนีเดินหนี เอาละฮะแผ่นดินไหวนี่ดังตลอดเลยครับแต่ว่า ไม่รู้อยู่ตรงไหน อันนี้เหมือนจะสู้กันเองครับ บาลิบาลิสู้กันเองเพราะว่าคนละหมู่บ้านกัน แต่ความสามารถเหมือนกัน เมละเมละใช่ไหมนี่ใช่เลยท่านี้ไฟติด ทำไมคลิกไม่ได้โอ้โห เอาละฮะ นี่ฮะเมละเมละเอามีผลอื่นด้วย มาเนะมาเนะคือผลเนี่ยจริงๆความสามารถเขาสามารถปลุกเองได้ด้วยนะครับ ไอ้ที่เราส่งไปให้ก็เรื่องหนึ่ง ปลุกเองก็เรื่องหนึ่ง โอ้นี่อะไรเนี่ยดวงอาทิตย์ โซลุโซลุเดี๋ยวนะ เหมือนจะกลายมาเป็นดวงอาทิตย์ <laughs> มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อ้าว แล้วทำไมไม่สู้ล่ะ สู้สิสู้สิ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ผลอะไรที่วิ่งหนีเนี่ย นี่ไงโอ้ได้สองผลเลยโดกุโดกุก็มา กุละกุละ แต่ไม่ยอมสู้ เหมือนกันเลยแสดงว่ากลายร่างได้เมื่อกี้จากดวงอาทิตย์เป็นไฟ เอาละ แต่ว่าหมู่บ้านนี้ ทนต่อความร้อนไม่ใช่เหรอ ความร้อนทำอะไรเขาไม่ได้ ทนความร้อนก็จริงแต่เขาพุ่งชน <laughs> โดน damage เหมือนกัน ทำไมไม่สู้เลยเนี่ย สู้หน่อยสิเอาละฮะบวกอีกแล้วตรงไหน อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเผ่ามนุษย์เหมือนกันก็เลยไม่ได้สู้กันเยอะเหมือนต่างเผ่าอะไรอย่างนี้ เนี่ยมีบวกอยู่บ้างแต่ว่าเล็กน้อย อ่ะฮะอ่ะฮะ อ๋อสู้กับมนุษย์ขนมปังจริงด้วย ในเมื่อพวกนายไม่ยอมสู้กันนะ หนวดขาว บุกโลก เอาละ เอาละฮะทีเดียวบ้านพังโอ้โห หนวดขาว โอพีไปไหม จะสู้ได้หรือไม่ โอ้โหทีเดียวบ้านพังทีเดียวบ้านพังไม่ยอมสู้ใช่ไหมนี่ เอาละฮะเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเอาละเอาละสู้ไหมสู้ไหม สู้ไหม แผ่นดินไหวไป ติดไฟครับใช้ไฟ อ่าฮะ หมู่บ้านแห่งไฟ เหมือนจะสู้ไม่ได้เลยครับ ไหนล่ะกองทัพไม่เข้ามาสู้ล่ะ เดินไปเดินมานั่นแหละไฟติดอีกแล้ว เลือดแทบไม่ลดเลย เอ็ดเวิร์ดนิวเกต เอ้า <laughs> แม้แต่แมวก็ไม่เว้น ใจเย็นหนวดขาว มาเลยลูฟี่ลูฟี่อยู่ขวามือ หนวดขาวอยู่ซ้ายมือ แต่ดูเหมือนเขาจะไม่สนใจกันนะฮะ ไม่ยอมสู้อ้าวสู้กันแล้วนี่ไงลูฟี่กับหนวดขาว <laughs> อาจจะไม่ค่อยตรงกันในอนิเมะแต่ว่าก็ โอเคอยู่ถ้าอย่างนั้นซ้ายล่างตรงนี้หมู่บ้านที่มีความสามารถทั้งบาลิแล้วก็แผ่นดินไหวนะฮะ มาเจอกับโซโลดีกว่ามา อ่ะนี่ โซโลมาแล้วแผ่นดินไหวมาฮะสู้หน่อยสู้หน่อย เลือดลดอยู่เลือดลดอยู่ สู้ได้อยู่โอ้นี่บาลิบาลิมีบาเลียโซโลทำลายได้ไหม อ้าวได้นี่ <laughs> ลงไปนอนเลย <laughs> มีเกาะแค่นั้นเฮ้ยแผ่นดินไหวล่ะ แผ่นดินไหวนั่นแหละโจมตีหน่อย แต่โซโลฮิวเลือดอ้าว อ๋อโดนกำแพงฮะคือเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดมาอยู่ที่กำแพงเลือดจะลดนะฮะ ไม่ได้โดนพลังจากพวกนี้เลย เจ้ากบยักษ์อยู่บนบกได้ไหม ไม่ได้ครับขึ้นมาก็นอนเลย <laughs> โอเค ไม่มีแม่น้ำตรงนี้อันนี้บวกกันอยู่สู้กับอะไรสู้กับปีศาจอย่างนั้นซันจิลุย นี่ซันจิเร็วมาก เดี๋ยวซันจิ คลิกไม่ค่อยโดนเนี่ยซันจิเลือดน้อยฮะ700กว่า เลือดไม่เยอะแต่เคลื่อนที่เร็ว โอ้โหเฮ้ย โอ้โหโอ้ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ ปีศาจไฟ เจอกันไหมสู้กันไหมเฮ้ยเหมือนจะสู้ เฮ้ยเฮ้ยซันจิเรียบร้อยซันจิ <laughs> ล่วงไปแล้ว แล้วจะฟื้นคืนชีพยังไงโอ้มีระเบิดด้วย โบมุบโอ้โห โดนพวกเดียวกันด้วยโอ้โหลูฟี่ หมัดยางยืดนี่กระเด็นกระเด็นไปโอ้โห ลูฟี่ต่อยมันมากนี่ ไม่ไปอยู่ตรงนู้นล่ะตรงนี้ไม่มีคนนั่นแหละพังบ้านไปซะ มนุษย์มะนาวมนุษย์มะนาว เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยร่างยักษ์ วัด มีผลกุลากุลาอยู่ โอ้โห <laughs> ทีเดียว อาจจะต้องหาวิธีใช้กับอัปเดตใหม่นะครับเพราะว่ามีการปรับอะไรเยอะอันนี้เวอร์ชันเก่า ย้อนกลับมาเวอร์ชันเก่าแล้ว AI คือก็ยังแบบเหมือนเดิมอยู่ ต้องรอจังหวะเดินไปเดินมาเวอร์ชันใหม่คือจะมีฟังก์ชันที่แบบจัดการการต่อสู้ได้ดีขึ้น เดินอยู่ก็โดน อ่ะหมู่บ้านกลับมาเร็วมากเลยฮะ เพิ่งโดนพังไปกลับมาพังอีกรอบหนึ่ง ไม่ยอมสู้ เออเข้ามาสู้หน่อยเข้ามาสู้หน่อย อ่ะฮะ เลือดลดอยู่นะหนวดขาว ไม่เหลือไม่เหลือซ้ายมือก็ ฟื้นขึ้นมาไม่ทันนะฮะ หนวดขาวยังอยู่แถวนี้ ข้างล่างตรงนี้ไปหมดหรือยังเหลือหมู่บ้านตรงนี้อยู่ ขวามือนี่ไม่เหลือแล้วหายไปหมดเลยฮะ หมู่บ้านบาลิบาลิ แผ่นดินไหวตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เหลือแล้วขวามือบนก็ค่อยๆหายไปครับ เป็นผลมาจากลูฟี่ อ่ะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ